ทนายนกเขายื่นหนังสือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแก้ไขพรบเพื่อปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมวันที่ สามสิบ มีนาคมเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่กระทรวงยุติธรรมทนายนกเขานายนิติธรล้ำเหลือกลุ่มประชาชนคนไทยพร้อมนางสาวรสนาโตสิตระกูลอดีตสมาชิกวุฒิสภายื่นหนังสือถึงนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อขอให้แก้ไขพรบการให้บริการด้านนิติวิทยาศาสตร์พ.ศ. สองห้าห้าเก้า เพื่อปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมจากกรณีการเสียชีวิตของแตงโมภัทรนิดา พัชรวีรพงษ์ดาราสาวชื่อดังนายนิติธรกล่าวว่าต้องการให้พิจารณาแก้ไขเนื้อหาของพรบฉบับดังกล่าวในสามเรื่องหลักที่พบคือ หนึ่ง รัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ มาตรา สองห้าแปด กำหนดให้การสอบสวนต้องใช้ประโยชน์จากนิติวิทยาศาสตร์และให้มีหน่วยงานที่เป็นอิสระด้านนิติวิทยาศาสตร์อย่างน้อยสองหน่วยงานเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงอย่างมีทางเลือกแต่ปัจจุบันยังมีคณะวิทยาศาสตร์หน่วยงานเดียวมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานมาร่วมเป็นคณะกรรมการจึงมองว่าไม่มีความเป็นอิสระในการตรวจสอบ สอง การร้องเรียนของประชาชนต้องผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการซึ่งกรรมการจะดำเนินการตามผู้ที่ร้องหรือไม่ก็ได้หรือเพียงบางประเด็นก็ได้ทั้งที่กฎหมายเดิมเปิดกว้างไม่สร้างภาระแบบนี้และ สาม กฎหมายฉบับนี้ในมาตรา ห้า วงเล็บหนึ่งระบุว่าหากตำรวจหรืออัยการร้องขอให้นิติวิทยาศาสตร์ทำงานไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรต้องนำเข้าสำนวนคดีหากไม่นำเข้าจะถือว่าปฏิบัติหน้าที่มิชอบซึ่งกรณีแตงโมเข้าวงเล็บสี่แต่ต้องเข้าคณะกรรมการเพื่อพิจารณาแต่เมื่อกรรมการดำเนินการแล้วกฎหมายไม่ได้กำหนดให้นำเข้าสำนวนคดีเท่ากับว่าพนักงานสอบสวนจะนำสิ่งที่นิติวิทย์ทำเข้าสำนวนหรือไม่ก็ได้ไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ผู้ร้องจึงมาร้องเรียนวันนี้เพื่อตั้งคณะทำงานพิจารณาเป็นการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมซึ่งพวกเราก็เชื่อมั่นในตัวนายสมศักดิ์และเชื่อว่าจะสามารถทำได้เพราะติดตามการทำงานมาโดยตลอดนายสมศักดิ์กล่าวว่าตนได้เรียนให้กลุ่มประชาชนคนไทยได้ทราบว่าเวลาของรัฐบาลเหลืออยู่เพียงหนึ่งปีการแก้กฎหมายแต่ละฉบับต้องเร็วมากจนไม่แน่ใจว่าจะสามารถทำเสร็จภายในเวลาที่กำหนดหรือไม่แต่ทางกลุ่มก็ขอให้เป็นแนวทางหรือเป็นบรรทัดฐานของคนรุ่นหลังเห็นถึงความสำคัญของการตรวจสอบเพื่อให้ประชาชนคนไทยเข้าถึงแก่นของความยุติธรรมซึ่งข้อร้องเรียนดังกล่าวนั้นนับเป็นเรื่องที่ดีแต่การทำงานระบบราชการกฎหมายในอดีตสู้กับปัจจุบันไม่ได้และปัจจุบันก็สู้กับอนาคตไม่ได้ต้องเป็นไปตามกลไกของวิถีในยุคนั้นแต่จะกระทำได้แค่ไหนต้องมีกรรมการเข้ามาดูว่าประเด็นต่างๆขัดแย้งอย่างไรตนได้ทำความเข้าใจกับผู้ร้องแล้วก็จะตั้งคณะทำงานเพื่อกลั่นกรองประเด็นต่างๆเพื่อดำเนินการต่อไปโดยมีว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมดูแล นายนิติธรยังกล่าวถึงกรณีที่ ดี เอส ไอ จะรับเรื่องสืบสวนคดีแตงโมนั้นถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีเพื่อทวนสำนวนให้ละเอียดเพื่อที่จะตั้งกรรมการพิจารณาแต่กรณีมีนักกฎหมายอัยการบอกว่าไม่เข้า ดี เอส ไอ คงมีประสบการณ์มาไม่เท่ากันเพราะการที่ ดี เอส ไอ จะรับเป็นคดีมีเงื่อนไขคือความผิดมูลฐานการพิจารณาคดีอื่นๆว่ามีองค์ประกอบใดและเป็นคดีที่ประชาชนสนใจซึ่งขณะนี้ ดี เอส ไอ กำลังพิจารณาเรื่องคดีอาญาอื่นๆฉะนั้นจึงมีอำนาจที่จะทำได้หลังจากนี้จะให้คณะทำงานคอยติดตามเพราะคดีนี้มีความซับซ้อนมีหลายประเด็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่แพทย์อาจให้คำตอบไม่ครอบคลุมส่วนที่ตนจะไปยื่นเรื่องเพิ่มเติมกับ ดี เอส ไอ ยอมรับว่าก็คาดหวังให้รับแต่ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของ ดี เอส ไอ นายนิติธรกล่าวอีกว่าในเรื่องของคดีตนมีข้อสังเกตว่าทำไมตำรวจจึงนำเรือสปีดโบ๊ทของกลางไปตั้งตากแห้งไว้ต้องการให้อะไรระเหยแห้งไปหรือไม่เหตุใดจึงเก็บเรือได้แค่นี้หากไม่มีเต็นท์มาครอบไว้ก็ติดต่อตนมาจะไปตั้งให้และกรณีศพแตงโมฟันครบไม่หักนั้นมันไม่มีแค่นั้นประชาชนคิดมากกว่านั้นถ้าตำรวจคิดไม่ได้ทำไม่ได้ก็ลาออกไปเพราะตำรวจมีอำนาจตั้งที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ถ้าผบตรและผบชภูธรหนึ่งทำไม่ได้ตนก็ยินดีเข้าไปทำนางสาวรจนากล่าวว่าการที่ตำรวจจะนำพยานหลักฐานเข้าสำนวนจะทำให้ไม่เป็นกลางอาจจะทิ้งหลักฐานสำคัญบางอย่างไปซึ่งในต่างประเทศเขาจะให้ผู้พิสูจน์หลักฐานแถลงไม่ใช่ตำรวจเพราะเราไม่มั่นใจว่าตำรวจจะแถลงทั้งหมดหรือไม่ตอนนี้สังคมตั้งคำถามกับองค์กรตำรวจค่อนข้างมากหากเราเรียกร้องให้แก้กฎหมายและแยกสองหน่วยงานถ่วงดุลกันนั้นมีความจำเป็นขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ